เที่ยวเว้ย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกันที่ดอยหนอกพะเยานะครับ และระหว่างทางที่เราเดินทางมาเนี่ยเราได้แวะไปหลายที่เลย อย่างเมื่อกี้มันบ้านปงอำเภอปงวะ ไปซ้อมเดินทางศึกษาธรรมชาติมาก่อน ตอนเนี้ยปวดน่องแล้ว แต่ว่าเราก็ยังพร้อมอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดอยหนอกพะเยาเลยแล้วกัน พี่โอพร้อมไหมครับ
พร้อม
เออถึงแล้วนะครับดอยหนอก แต่ว่าตอนนี้เราอยู่แค่บ้านปงถ้ำนะครับ อันนี้คือป้ายดอยหนอก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน น่าจะประมาณสาม สองสามชั่วโมง
ที่ต้องอดทน
รถดีแต๊กครับ
อันคำคนไปเพื่อบ้านหอมลอย อยู่บ้านบุญนะ
เป็นไงล่ะครับ ยังไม่ทันได้เดินเลย เส้นทางก็
ก็เนี่ยถ้าเกิดเราเดินแปดกิโลเราก็เดินอย่างเงี้ย
สุดยอด แปดกิโลเดินตรงนี้เลย
ใช่
ไอ้บ้าเอ้ย
เนี่ยครับทางเดินแปดกิโลเนี่ย น่าเดินนะ
เป็นไงล่ะ <laughs> เออ นั่นแหละ อันนั้นคือจุดหมายเราลงก่อน ลงก่อน โอ้ย ติด มันติด เป็นไงล่ะ กระเป๋าตก
ใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เมื่อกี้พี่ก็บอกต้องมัดก่อนอีกไกล แต่ใกล้ถึงแล้ว อืม
ไปเลย หนูไม่ลงด้วยนะบ๊ายบายทุกคน
อืมก่อไว้
อย่ามองนะ
ลงได้ลงได้พี่ลงได้ เอาครู ครูลงน้ำนะครับ
ลองมันปิ้นลองมันปิ้นโดนเรานะ โอเค
ไม่ไม่ต้องให้พูด ไม่ต้องให้พูด โอเค นี่สวรส
อันนี้เป็น wel welcome
คืออะไรครับพี่สวรสใช่ไหมครับ
สรส
Welcome drink เอาเลยครับพี่เติ้ล
เร็วครับโอ้ยเหมือนฝรั่งเลยกินอ่ะ
เฮ้ยจริง อ๋อมันคืออันนี้
เออะไรนะเอ
อันนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
ถ้ามี
อ่า welcome drink
เฮ้ยไหม
ตรงนี้ก็ มีศาลให้เรากราบไหว้นะครับ นี่ผู้นำทีมถวายน้ำ นี่ ไงครับมีลำธารด้วย คืออากาศที่นี่มันสดชื่นมาก เออ แล้วแบบมีน้ำตกข้างๆ ใครขี้เกียจเดินก็ลงไปเล่นน้ำ ผู้ดูแลเรานะครับ
รถด่วนพี่ครับ อร่อย
โอ้รถด่วนชอบ
อร่อยนะอร่อยอร่อย
ไม่เหมือนที่เรากินที่ตลาดแถวบ้าน
อันนั้นทอดกรอบเลย นั่นมันทอดหลายรอบปะ
พี่ลูกหาบเรานะครับ สภาพ คุณดูมีพลังมากตอนกินอะ เมื่อกี้คุณเดินดูไม่มีอะไรเลย
แอลกอฮอล์ถูก
เนี่ยเป็นไงอ่ะอันนี้ที่นอนเราแต่ว่าเราไม่สามารถไปทางนี้ได้ มันเป็นหน้าผา นี่เราต้องไปทางนี้ เมื่อกี้นี้เราเดินผ่าน จุดพักที่หนึ่งมา จริงๆแล้ว จริงแล้วคิดว่าเดินมาเป็นกิโลแล้วแหละ พี่เขาก็เลยปลุกเราให้ตื่นบอกมาว่าเราเดินมาได้แค่ห้าร้อยเมตรนะครับ อืม
ขาดใจ
แล้วพี่เขา
เราบอกเลยจุดพักนี้
ก็มาก็อะไรไม่รู้ อันนี้กัดแล้วต้องเอากับพี่เขา
มันไม่ต้องกลัวหรอ
เราทำอะไรคะ
ถ่ายรูป ครับเย็นมากเลย อร่อยครับ
ยอด อันนั้นอันนั้นท่ากินจริงๆครับครูไม่ใช่ท่ากินเฉยๆครับ
น้ำเย็นที่ต้องการ
ดีไหม
โอเคเลยไหม ยอดมากเย็นมากเลย
ถ้าหนูบอกครูว่าหนูถ่ายไม่ทันไหล
ตอนนี้พวกเราจะไป กรอกน้ำกันเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงน้ำตกกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง คาดว่าจะเป็นตาน้ำแล้วก็ก็เลยเป็นน้ำตกได้
ใช่ก็เป็นน้ำตก
อ๋อเป็นตา
มีร้อยกว่าชั้น
มีร้อยกว่าชั้นเลยเหรอพี่อันนี้คือชั้นสูงเลยเหรอ ว้าว
พี่ลงไปไง
พี่ถือ
อุ้ย
โอ้ยเจ๋งมาก
เกิน
กินดิบๆได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ย
มัน
ให้พลังงาน
ต้องเด็ดหัวออกเหรอ
ไม่ต้องเด็ดครับ
นี่คือรถด่วน
ยิงตัวเลยครับ
ครับไม่รู้ลองดู
พี่เทพี่เทให้หนูมากินอ่าพี่เอากระบอกไว้ตรงนี้
ไงครับพี่เติ้ล กินทั้งตัวครับพี่
ครับทอดอร่อยกว่า
ก็มันมันเดียว
อีกอีกตัวไหมพี่อีกตัวไหมพี่
เฮ้ยตัวมันใหญ่อ่ะ
ได้อยู่นะพี่โอเคอยู่
มันจะเวียนหัวไหมพี่
ไม่เป็นไรผมกินให้
กิ่งได้เลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ไม่ชอบหัวมันว่ะ
เอาเอาหน้ามันออก
โอ้ my god โอ้ my god
แบบนี้ไหม
เป็น มันกินดิบๆได้
อร่อยอร่อยหวานเจี๊ยบเลย
อ๋อนี้เนี่ยไม่นะ
อร่อย
อ่ามันมันมันกินไม้ไผ่ด้วยมีกลิ่นด้วย เออ
อืมอืมอย่าแอบไปอ้วกนะพี่ไม่เอานะ
ถ่ายไม่ทันเอาอีกตัวด้วยค่ะ ต่อระบบนิเวศค่ะตัวนี้
ภาคเทวดา
เนี่ย เวลาที่เรามี
มันไม่กัดเหรอพี่
บาดแผลที่มันไม่หายเราให้มันดูดกินเลือดแล้วเราหายไว
ซูม
หายไว
ซูม
คนละแบบไก่ มันน่าจะหาช่องหรอมั้งพี่อาจจะพาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อมันหาอยู่เหรอ
เออมันมันก็หา
เนี่ยเขามาเอาน้ำจากตรงนี้ไปในห้องน้ำเมื่อกี้ ต่อท่ออยู่ตรงนี้ ชันไม่เยอะครับ
ไป ไงทางยอด
ให้แล้วเหรอ
คั่วน้ำใส่เกลือ
โอ้น้ำด้วย
ไงไป
แปลกๆดิ
หลับตาเคี้ยว
ครั้งแรก
ไม่มันมันมันจะแบบ
ต้องลองจะได้รู้ว่าชอบไหม
มันจะแบบ กรึบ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 มันมันนิดนึง
ครั้งแรกครั้งแรกของนี้เหมือนกัน
ลองหลับตา
ไม่ได้บอกหุงข้าวอยู่กูจะพลาดไม่ได้กับการหุงข้าวไม่งั้นน้องไม่ถมถุยกูจะถึงข้างล่างกันนะ
อีหยังวะ
นี่ไงหุงข้าว
คือมันต้องซ้อมนะหุงข้าวแต่หม้อมันไม่เหมือนกันนะ คือถ้าเคยซ้อมมาจะจำเวลาตัวเองได้
จริงๆหนูจะมีมือ
อร่อยว่ะ
อร่อยนี่หว่า
ครับฝีมือ ฝีมือพี่เติ้ล
สักสี่ครับ
ไม่เอากรอบนะพี่
กินก่อนรอบนึงไหม แล้วก็
ข้างใต้สวยอยู่ได้อยู่มันจะเล่น
อร่อยไหมตุน
ถ่ายอยู่เหรอ
อร่อยไหม บรรยากาศตอนเช้าสุดยอด นั่นคือ นั่นคือหนอกแต่ว่าเรามองไม่เห็นแล้ว โอ้ตายแล้ววิวเวิลด์ไม่เห็นแล้ววันเนี้ย
มื้อเช้าวันนี้มาม่านะ ดูข้าวเรา ที่พี่เติ้ลทำไว้ให้
เยโด
หุงดีมาก
พี่เติ้ลบอกแล้วว่าอะไร
หุงนุ่มด้วย
พี่หุงพี่หุงได้ดีกว่านี้
ใช่หุงนุ่มด้วยเฮ้ยเขาไม่ราคาคุยนะเขาพูดจริงกันนั่นน่ะ
ไปออกเดินทางขึ้นหนอก
โอ้ยเหนื่อยแล้วค่ะ
ใจไม่ถึงจะมานะครับบอกให้ มีคนอยู่ข้างหน้า
มันสลิงโอเคอยู่ใช่ไหม
เป็นไงจ๊ะ
โห โคตรน่ากลัว
สลิงน่ากลัว
มาก
ไม่ไรไม่ไร ไหวไหว ดูนะก่อน
อันตรายมาก
นี่ลำปาง
อ่ะ
อันนี้พะเยา
นู้นนะ
แล้วเชียงรายอยู่ฝั่งนู้นแล้วเชียงใหม่อยู่ที่เราเห็นดอยหลวง
อ๋อ คือขึ้นมาเห็นหมดเลย
เห็นหมดเลย
ยอด ซีดเลย
ดูเลยเหรอ
ซีดเลย
อืมอร่อย
ค่อยๆลง
ก็ได้ก็ได้
สวย
ดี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 นี่ดีเลย เฮ้ยมุมมันดีว่ะ
ใช่นะ